2ลูกค่ะ แคปไปนะคะเดี๋ยวจะสรุปโค้งสุดท้ายแล้วจะทำให้คลิปแบบสั้นๆนะครึ่งชั่วโมงจบ30 นาทีจบนะคะ ตรงนี้โอ้ยผมยุ่งมากเลยนะคะ6595ถ้าออก65หรือ95ได้ก็กรี๊ดเลยนะกรี๊ดเลยนะคะ มาเดี๋ยวรอพี่เดย์มานะคะ นะ อ่ะระหว่างรอพี่เดย์มานะคะเดี๋ยวท้ายให้เลยนะคะก่อนที่พี่เดย์จะไปพูดนะคะขอดูโค้งแรกก่อนนะคะโค้งแรกนะคะที่น้องเพชรกล้าให้ นะคะโค้งแรกที่น้องเพชรกล้าให้เดี๋ยววันนี้ทำคลิปสั้นๆ 20-30 นาทีจบนะคะ ก็คือ6595คือปิงปองเนี่ย6595ก็แผง5เป็น2 6เป็น9นะคะก็เป็น62 62 26 92มันออกไปแล้วงวดที่แล้วเนาะ
ครับ
จอกซ้ำไหมไม่แน่นะมาล่างแล้วจะมาบนแล้วก็6797แล้วก็6191แล้วก็1551การเลข0ยาวเลยค่ะ03 02 05 08ไม่รู้ว่า0จะมาอีกไหมมันชาติจะมาอีกก็เป็นงวดที่4งวดที่5ติดแล้วเนาะ
ครับ
นะคะมันจะมาอีกไหมเลข0นะคะลองดูนะคะลองแคปอันนี้คือโค้งแรกยังไม่ได้สรุปเลขชอบให้ว่าทอฝันกับพี่เดชอบเลขไหนมากที่สุดนะคะโอเคนะให้เวลาแคป10วิ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่แหละค่ะที่ท่านเห็นก็คือเป็นคลิปของการหมุนปิงปองโค้งแรกก็ได้เลขเยอะหน่อยนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาหั่นให้เลขเหลือน้อยแต่จริงๆแล้วทอฝันไม่ค่อยอยากหั่นให้เลขเหลือน้อยเพราะว่ากลัวจะไปหั่นเลขที่มันจะถูกรางวัลออกไปจากกระดาษนะคะ
ครับ
ถ้ายังไงก็ดูเผื่อไว้ทั้งโค้งแรกและโค้งสุดท้ายเลยนะคะโค้งแรกกับโค้งสุดท้ายคือเลขเดียวกันเหมือนกันแหละค่ะนะคะแต่ว่าโค้งสุดท้ายนะคะที่จะโชว์ในวันนี้มันจะเลขน้อยลงนะคะเพื่อให้คุณ มีช้อยได้น้อยลงนะคะตรงนี้นะคะแต่ก็ไม่รับประกันว่ามันเลขของทอฝันกับน้องเพชรกล้ามันจะอยู่โค้งแรกหรือโค้งสุดท้ายแต่ทุกคนก็ภาวนาให้มันออก65หรือ95เนาะตามลูกปิงปองนะคะ
ครับ
เดี๋ยวชูลูกปิงปองใหม่อีกรอบหนึ่งระหว่างที่พี่เดย์อธิบายการซื้อลอตเตอรี่กับถูกรางวัลที่1นะคะเดี๋ยวทอฝันก็จะเขียนสรุปโค้งสุดท้ายให้เลยนะคะในระหว่างที่พี่เดย์พูดอยู่ลูกแรกพี่เดย์หมุนได้6หรือ9นะคะลูกที่2ได้5นะคะ ตรงนี้นะโอเคนะ 1,000 คนกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะให้ขึ้นผู้แชร์กันทุกคนเลยนะคะแชร์ไปเลยค่ะ5กลุ่ม10กลุ่มนะคะ แชร์ไปเลยค่ะ5กลุ่ม10กลุ่มใน YouTube ก็สามารถเอาลิงก์จาก YouTube มาแปะหน้าเพจของตัวเองได้นะคะหน้าเฟซของตัวเองได้นะคะอันนี้คือเลขปิงปองสวัสดีค่ะ999ท่านโอ้ย 1,000 ท่านแล้วสวัสดีค่ะอันนี้คือเลขปิงปองน้องเพชรก้านะคะ
ครับผม
และนี่คือเลขโค้งแรกนะคะให้เวลาแคปนะคะ แต่ว่าเราจะสรุปโค้งสุดท้ายกันอีกทีหนึ่งนะให้เวลาแคป10วิค่ะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10สำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูคลิปหมุนปิงปองก็กด Capture ตรงนี้ไปได้เลยค่ะแต่ว่าเลขยังเยอะอยู่เดี๋ยววันนี้ทอฝันจะหั่นให้เลขเหลือน้อยแต่ไม่รับปากว่าเลขมันจะมาแผ่นแรกหรือแผ่นที่2ในโค้งสุดท้ายไม่รับปากนะคะหรืออาจจะมาแผ่นแรกแผ่นเดียวแผ่นที่2ไม่มาหรืออาจจะมาทั้ง2แผ่นนะคะแต่ขอให้โชคดีแล้วกันนะคะหรืออาจจะไม่มาเลยสักแผ่นหนึ่งก็แล้วแต่ดวงเนาะแล้วแต่น้องเมตตานะแต่ทั้งที่ดีทุกคนก็ภาวนาให้ออก65เหมือนปีพศ
ครับ
นะหรือ95นะถ้าไม่ให้ไม่น่าเกลียดก็เป็น5995นะคะวันที่เราออก92มันอาจจะออก95ก็ได้นี่
ครับ
ใช่ไหมคะ วันที่เราออก92อาจจะออก62ก็ได้นี่ นะคะตรงนี้นะคะโอเคนะ
ครับผม
อ่ะพี่เดค่ะพูดการซื้อลอตเตอรี่กับถูกรางวัลที่1ค่ะ
ครับผม ครับผมสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับผมคิดถึงทุกคนจังเลยนะครับ
โค้งแรกค่ะโค้งสุดท้ายสรุปเลยนะคะ
มาครับโค้งสุดท้ายมา
โค้งสุดท้ายก็คือเหมือนโค้งแรกทุกกระเบียดนิ้วแต่ว่าเลขกันคือตัวเดียวคือ03ค่ะ
โอ้
เด่น6หรือเด่น9ค่ะระดับที่5คือ1551ระดับที่4คือ61หรือ91นะคะ
ครับ
ระดับที่3คือ67หรือ97ระดับที่2คือ62 92มันออกไปแล้วนะคะ92ออกไปแล้วก็ใครจะลองเสี่ยงซื้อซ้ำดูก็ได้นะคะ แล้วก็ระดับที่1ก็คืออยากให้ออก65หรือ95อย่างมากมายนะคะกลับกันเองด้วยนะคะจากเพจเพชรกล้าเด็กชายนำโชคจากน้องเพชรกล้านะคะ เหมือนกันทุกกระเบียดนิ้วเลย
ครับ
5เลขแรกบนที่วงยังยืนยันคำเดิมค่ะอันนี้คือโค้งแรก โค้งแรกจะให้กันเลข0เยอะหน่อย03 02 05 08นะคะ อันนี้คือโค้งแรก5ตัวบนเหมือนเดิมเลยนะคะแล้วลำดับการเขียนก็เหมือนเดิมด้วยนะสังเกตดู65 62 67 61 15อยู่ตำแหน่งเดียวกันค่ะเพิ่มเติมคือการ03แค่ตัวเดียว เพราะฉะนั้น เลขน้อยลงแล้วเนาะพี่เดเนาะ
ใช่ครับผม
ก็มีแค่6ตัวนะคะเพราะ6กับ9มันต้องกลับกันเองด้วยนะเด่น6เด่น9นะคะเพราะหวยออกวันที่6หวยออกวันศุกร์นะ
วันที่หนึ่ง ครับ
วันศุกร์นะหวยออกวันศุกร์ที่1ด้วยนะคะ แต่เอาเข้าจริงนะชอบ3ตัวบนมากที่สุดเลย ชอบ3ตัวบนที่ดอกจันไว้ให้ชอบระดับที่3ค่ะ67หรือ97 62 62ชอบมากับ92เพราะ92เพิ่งออกไปแล้วก็65หรือ95ค่ะชอบ3ตัวบนระดับที่4ระดับที่5ก็ชอบนะแต่ชอบ3ตัวบนมากที่สุดแล้วก็การ0330ถ้าเกิดคิดว่า0จะออกอีกเป็นงวดที่4หรืองวดที่5ติดต่อกัน0มันออกมา4งวดติดกันแล้วใช่ไหมคะ
ครับ
4งวดติดกันแล้วถ้าออกงวดนี้ก็จะเป็น5งวดติดนะคะ อยู่นิ่งๆหน่อยจ้าโอเคได้ค่ะ เพชรกล้า อันนี้โค้งแรก มันเหมือนกันน่ะดูดีๆเลขเหมือนกันข้างบน5ตัวที่วงกลมไว้6595นะฮะ6292 67 61 15เหมือนกันแต่ว่าโค้งแรกกันเลข0 0 3 0 2 0 5 0 8เยอะมากแต่คราวนี้ทอฝันฟันฉับเหลือ03ตัวเดียวค่ะ เหลือ03ตัวเดียวในโค้งสุดท้ายอันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วนะคะเหมือนกันเลยแต่เลขกันเหลือตัวเดียวดีไหม
ดีครับ
รวย65ให้ทอฝันหน่อยค่ะหมุนปิงปองได้65ทำไมต้องเขียน61แล้วก็67ด้วย
ครับ
เพราะว่างวดที่65มันเป็นเลขปิงปอง61และก็บนออก67ต่อฝันกระดกหัวเป็น97ด้วยแล้วข้างล่างออก03ค่ะแล้ว15มาจากไหน6กับ6เนี่ย6กับ9เนี่ยมันเวลาเขียนเป็น1ไทยนะคะ65ก็อาจจะเป็น15ได้ด้วยนะคะตรงนี้นะคะก็เลยเขียนเป็นระดับสุดท้ายคือระดับที่5 1551เป็นเลขที่ออก ไม่ได้ออกบ่อยมากนักแต่ก็ออกได้
อืม
1551เป็นเลขที่ไม่ได้ออกบ่อยมากนักแต่ก็ออกได้
อืม
นะคะงวดนี้เด่น6หรือเด่น9กลับหัวกันเอาเอง
ครับ
นะคะโค้งสุดท้ายไม่มีคลิปอะไรแล้วค่ะ
ครับ
พี่เดย์บอกสีเสื้อมงคลหรือยัง
ยังไม่บอกครับ
ใครแคปแล้วนะคะแล้วอยากฟังใครแคปตรงนี้แล้วเราอยากฟังนะคะสีเสื้อมงคลกับพี่เดย์พิมพ์รวย65ให้ทอฝันหน่อย หรือชอบเลขอะไรรวยเลขนั้นชอบเลข03รวย03ค่ะชอบเลข67รวย67ค่ะชอบเลข62รวย62ค่ะชอบเลข15รวย65ชอบเลข6 92รวย92อาจจะออกซ้ำก็ได้92ชอบเลข6191รวย6191มาเลยค่ะ
ครับ
ชอบเลข03รวย0330เลยค่ะชอบเลขไหนภาวนาให้ออกเลขนั้นก็รวยเลขนั้นมาเลยค่ะเดี๋ยวพี่เดย์จะบอกเสื้อสีเสื้อนำโชคนะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ แคปหรือยังแคปแล้วบอกรวย65ให้ทอฝันหน่อย
อ่า
พี่เดย์ค่ะ
เอาละครับดังนั้น
กล้อง มีการสวิตช์กล้องไปมาเหมือนรายการทีวี
อ่า ดังนั้นนะครับสีเสื้อนะครับต้องบอกแบบนี้ครับผมเป็นคนที่ ชอบเรื่องงมงายนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้งมงายทุกเรื่องแต่ว่า สิ่งที่ผมงมงายทำให้ผมมีโชคมีลาภก็เลยอยากจะเอามาแบ่งปัน ซึ่งงวดที่ผ่านมาเนาะก็ ถูก92 9ใบแล้วก็ถูก228เลขท้าย3ใบก็ขึ้นเงินไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าผมใส่สีเสื้อนะครับที่นำโชคนะครับก็นำโชคลาภได้จริงๆนะครับ ดังนั้นเนี่ย วันที่1กรกฎาคมนะครับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภนะครับก็คือสีชมพูนะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองฟังอีกครั้งนะครับโปรดฟังอีกครั้ง สีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์นะครับในวันที่1กรกฎาคมนี้ก็คือสีชมพู นะครับสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับสีชมพูสีขาวสีเหลืองบางคนบอกว่า ดิฉันใส่ชุดยูนิฟอร์มของโรงงานของพนักงานของบริษัทนะครับ เราก็หาสีเหล่านี้มาใส่ หรือมาแซมอย่างเช่นที่คาดผมกิ๊บติดผมตุ้มหูกระเป๋าผ้าเช็ดหน้าอะไรแบบนี้ครับเสริมได้นะครับเสริมได้
มีสีอะไรบ้างนะคะ
มีสีชมพูนะครับสีชมพูสีขาวแล้วก็สีเหลืองนะครับสามสีนี้นะครับจะเป็น
ชมพูขาวเหลืองค่ะ
ใช่ครับจะเป็นสี เสริมโชคลาภนะครับเรียกทรัพย์ให้กับเรานะครับในวันที่1กรกฎาคมนี้นะครับ
แป๊บหนึ่ง ชมพู